เจ้าหน้าที่ประมาณไม่ถึง6-7 คนครับที่มาอยู่ก็มาอยู่ในป่าเลย
ขุดประมาณ200ไร่
ใช้เวลากัน
ขุดเป็นอ่าง
เกือบ30 ปีพัฒนามาอย่างต่อเนื่องก็ได้มีสิ่งก่อสร้างต่างๆมา
ได้มาอย่างนี้นะ
อ่า
แล้วก็ตอนที่เราขุดดินปิดใช้ประโยชน์นะครับเราก็จะเว้นเป็นพื้นที่เกาะกลางน้ำไป2เกาะครับ
ค่ะ ค่ะ
เกาะที่ 1ก็จะเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่บริเวณปลายแหลมก็จะมีต้นยางนาที่เป็นสง่าอยู่ครับ
อ๋อ
อืม
ก็ตั้งใจอนุรักษ์ไว้ครับเว้นเป็นเกาะไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ต้นไม้สำคัญไว้
เด็กๆต้องชอบแน่เลย <laughs>
นะครับ
ครับ
เป็นเรา
แล้วก็เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกลัวเพราะว่าหลังจาก2 ทุ่มเราก็จะเป็นพื้นที่ปิดก็จะเป็นพื้นที่ปิดที่ไม่ให้คนนอกเข้ามาแต่ก็จะมีแค่เจ้าหน้าที่สายตรวจเจ้าหน้าที่รปภที่อยู่ดูแลก็จะเดินมาดูอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของเรื่องของอันตรายครับ
ตลอด ไม่ใช่เต็นท์เรา
อาจจะเป็นพื้นที่เกาะกลางน้ำอีกเกาะหนึ่งครับที่เราเป็นเกาะขนาดเล็กกว่าก็อนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันไม้สำคัญต่างๆเป็นพื้นที่นะครับที่ให้นกสายพันธุ์ต่างๆได้ไปพักอาศัยและขยายพันธุ์อยู่ที่นั่นก็หลักๆจะมีนกกระยางนกกาน้ำนกเป็ด
อ๋อ อ๋อ อืม
อืมใช่เมื่อเช้าก็นอนดู
น้ำพวกนี้
จุดประปา
ตรงหลังบ้านพักรับรองครับจุดนั้นก็จะความลึกอยู่ที่เกือบ20 เมตรแต่ว่าด้านหลังฝั่งนี้ก็จะกระโดดข้ามบันไดลงไป
ครับ คุณ
ถ้าพายเรือพยัคฆ์ก็ ลงในนี้เลยเหรอคะ
ครับใช่ก็คือก็เหมือนนักท่องเที่ยวที่พายจริงๆครับ
ค่ะ
ก็จะพายวนรอบอ่างเลย
อืม
ค่าเช่าครับ 100 บาทก็เวลา
ค่ะ ค่ะ
4-5 นาทีเหมือนให้เจ้าหน้าที่พายให้ครับก็เพิ่มอีก100 บาทเขาก็จะสอนพายให้ประกบคู่แล้วก็สอนพายไปด้วยแล้วก็มาสัก4
อ๋อ
โมงเจ้าหน้าที่ก็จะมาวัน
อืม
มันไม่มี
นี้เดี๋ยวช่วงตอนช่วงบ่ายนี้ก็เดี๋ยวพี่ก็จะติดสอน
อืม
อ๋อ
น้องๆที่มาเข้าค่ายโอลิมปิกอยู่อาคารนี้กำลังก่อสร้างอยู่ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในโครงการอพสทครับ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชประเทศทรงก่อตั้งขึ้นมาเป็นโครงการหลวงก็พระองค์ท่านก็ได้ทุนในการก่อสร้างมา350
ครับอืม
ล้านบาทโดยการออกแบบตัวอาคารนะครับเราก็ก่อสร้างเป็นรูปแบบของเลข8 2ตัวมาไขว้กันความหมายของเลข8ของเราก็เป็นเครื่องหมาย infinity นะครับก็จะเป็นแหล่ง
อ๋อใช่
อ๋อครับ
เรียนรู้ที่มีที่สุดนะครับโดยตัวอาคารหลังนี้มีสโลแกนอยู่ว่าตั้งแต่ยอดภูเขาถึงใต้ท้องทะเลประโยชน์แท้แก่มหาชน
Infinity ใช่เลยค่ะอย่างนี้
ครับ
ตัวอาคารก็จะประกอบไปด้วยห้องจัดนิทรรศการต่างๆทั้งหมด6ห้องใหญ่ๆนะครับที่หนึ่งก็จะเป็นห้องเปิดใจเจ้าฟ้าก็จะได้ทราบถึงประวัติและก็วัตถุในการก่อสร้างตัวอาคารหลังนี้ที่เราจำลองเป็นน้ำตกลุงชิงมาไว้จุดกลางของอาคารหลังนี้นะครับก็จะมีส่วนห้องจะแสดงเกี่ยวกับซากพืชซากสัตว์ฟอสซิลต่างๆพันธุกรรมพืชและก็สัตว์ต่างๆมีห้องจัดแสดงเกี่ยวกับส่วนห้องกายวิภาคจัดแสดงเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์ไว้ต่างๆก็จะมีห้องจัดประชุมขนาดใหญ่ที่รองรับนะตั้งแต่500คนขึ้นไปไว้สำหรับการจัดประชุมสัมมนาอบรมแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆเป็นนโยบายของสมเด็จพระเทพครับที่ให้ไว้
อืม
เพราะว่าเราก็เป็นตัวแทนเครือข่ายอพสทของที่จังหวัด
อืม
ครับ
นครนะครับที่เป็นแม่ข่ายอยู่
อืม
ค่ะ
แล้วก็เป็นโครงการที่พระองค์ท่านทรงก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็พระองค์ท่านก็ให้แนวคิดว่าเล็งเห็นว่าพื้นที่ของมหาวิทยาลัยของเราที่นี่
ครับ
มีพื้นที่ที่
ที่เยอะ
เยอะที่สุดในพื้นที่ของประเทศไทยก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีพื้นที่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มากที่สุดแล้ว
ครับ
แล้วก็สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดครับในการที่จะเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อะไรต่างๆเพื่ออนุรักษ์ครับก็เล็งเห็นแล้วก็ให้ทุนในการก่อสร้างเข้ามา
ครับ
ค่ะ
ต้องเลี้ยวทางนี้
อ๋อโอเคพาเราทัวร์
วันนี้ ไม่มีคิวครับนักท่องเที่ยวยิ่งสนใจยิ่งชอบ
โอ้ ครับ
ก็จะแบบขับเรื่อยๆ
อ่า
ถนนเส้นนี้เราเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าขับตรงไปจนสุดนะครับเลี้ยวขวาก็จะเป็นโซนพื้นที่หอพักศึกษาทั้งหมดที่เห็นฝั่งนี้ก็จะเป็นใน พื้นที่ของสนามกีฬากลางนะครับ
ครับ
ก็จะมีสนามฟุตบอลสนามฟุตซอลสระว่ายน้ำโรงยิมสนามเทนนิส
ต้นมะพร้าว
แล้วก็เวิ้งด้านหน้าที่เห็นอยู่ตรงจุดนะครับ ที่เป็นเวิ้งกว้างนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสวนทุเรียนนะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นสวนทุเรียนที่เราทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาวิจัยและก็พัฒนาครับสายพันธุ์ทุเรียนต่างๆให้ดียิ่งขึ้นครับ
อืม
ตอนเช้านักท่องเที่ยวสามารถจะปั่นจักรยานได้รอบหนึ่งตอนแต่เราจะเปิดให้เช่าเฉพาะตอนเย็น แล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับที่เรากำลังก่อสร้างอยู่
ค่ะเอาปิดอ่าจ้ะ
ครับ
ก็จะเป็นพื้นที่ป่าเนื้อที่เกือบ50 ไร่ ก็จะเป็นพื้นที่ของโบราณสถานตุมปัง เป็นยุคตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเมืองนครเลยครับก็ตอนนี้เรากำลังก่อสร้าง
ครับ
ก่อสร้างค่ะ
ศาลหลวงอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขับตรงไปจนสุดทาง
ค่ะ
ครับ
ก็ยังไม่สุดพื้นที่มหาลัยนะครับ
อา
ก็จะเป็นสวนทุเรียนเป็นแปลงผลไม้
เยอะมาก
ครับ
ต่างๆ มีสวนสละมากระท้อนหอมีฟางอะไรต่างๆมีแล้วครับ
ค่ะ นี่คือได้มีผลผลิตแล้วใช่ไหมคะ หลายปีแล้ว
แล้วก็ด้านหน้าถ้าเราขับตรงขึ้นไปสุดนะครับ
ค่ะ
เลี้ยวขวาก็จะไปออกของภาคใต้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกพื้นที่ของอบตไทยบุรี เป็นชุมชนใหม่ที่เรา จัดตั้งขึ้นมานะครับให้ชาวบ้านได้ย้ายออกไปอยู่ด้านหลัง
อ๋อครับอา
แล้วก็ตรงข้ามกันเลยก็จะเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับที่มาแรกที่
อ๋อใช่ครับ
อ๋อนี่เรา
ก็อันนี้จุดด้านหน้านะครับ
ถ่าย
ครับ
ด้านหน้าทางเข้ามาเลย
ค่ะค่ะ
อา
ตอนนี้เราอยู่บริเวณ เราอยู่ด้านหลังจุดนี้ครับ
ครับ
นี่ตรงโบราณสถานปังนี่ครับ
อ่า
ตรงถนนเส้นนี้อันนี้ก็จะอยู่ตรงสี่แยกนี้
ครับ ครับ พื้นที่ทั้งหมดนี้ประมาณ
ตอนนี้ 9,550 ไร่
5,000 กว่าเมื่อก่อนหมื่นกว่าใช่ไหม
ครับเมื่อก่อนหมื่นกว่า
อืม
เมื่อก่อนหมื่นกว่านี่ก็
ครับเราเรียกว่าถนนวงแหวนนะครับ
อืมนี่ไงหมดเลย
อา
ก็จะเป็นวงแหวนรอบนอกนะครับนะครับรอบนอก
อ่าเออ
อา
ก็จะเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ต่างๆของมหาลัย
ครับ
อ๋อ
ส่วนอาคารเรียนนะครับ อาคารบริหารก็จะเป็นวงแหวนรอบในครับท่านี้
อ่าไปเอา
ก็พยายามขับไปวงกลมเลยครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ก็จะกลับออกไปยังจุดเดิมครับ
ดีมาก
ก็เป็นพื้นที่ของอุทยานทั้งหมดนะครับ350
ครับ
ไร่ที่เราก็กำลังก่อสร้างซ้ายมือก็จะเป็นพื้นที่ของ
อืม
Bamboo Village ครับเป็นพื้นที่ของสวนไผ่ที่เราก็จะรวบรวมสายพันธุ์ไผ่สายพันธุ์ต่างๆนะครับ
อ๋อ ครับ
นำมาปลูกแสดงไว้ภายในพื้นที่อ่านประวัติของไผ่แต่สายพันธุ์แล้วก็ ได้ทราบว่าไผ่และสายพันธุ์สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ใช่ครับใช่
อาคารที่เห็นอยู่ก็จะเป็นอาคารจัดนิทรรศการนะครับที่ทำขึ้นมาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปศึกษาเรื่องของสายพันธุ์ไผ่แล้วก็จะเป็นคาเฟ่สองชั้นไปด้วยในตัว
ครับ ครับ โอ้โฮ
ต่อไปนักท่องเที่ยวที่ชมต้นไม้เหนื่อยร้อนๆก็จะได้มานั่งพักผ่อนทางนี้
ครับ ทำจากไม้ไผ่
ต่อไปถ้าว่าไผ่นะครับเต็มพื้นที่
คลุมไว้ ครับ
เป็นกอใหญ่ก็จะร่มเย็นสบายครับ
ครับ
เดี๋ยวรอไผ่โตแล้วค่อยเปิดเหรอคะ
ครับใช่ครับทางด้านขวามือครับก็จะเป็นพื้นที่นะครับแปลงรวบรวมสายพันธุ์กล้วย
บานาน่าโอ้
ที่ทางโครงการ
อ๋อ
กล้วยกล้วยกล้วย
หลวงครับ ร่วมกับทางมหาลัยนะครับที่เป็นทางโครงการรพสตร่วมทางมหาลัยจัดสรรพื้นที่4ไร่นะครับรวบรวมสายพันธุ์กล้วยสายพันธุ์ต่างๆของไทยทั้งหมด100สายพันธุ์ก็จะมีทั้งกล้วยสวยงามนะครับเป็นกล้วยดาราสมีที่มีตัวลำต้นแล้วก็เป็น
ครับ
สีม่วง
ปลีกล้วยขึ้นมาเป็นสีเหลืองถ้าเห็นเป็นสีชมพูนะครับก็จะเป็นกล้วยดอกบัว
อ่าดอก ค่ะอ๋อ
ครับ
แถวหลังก็จะเป็นกล้วยแปลกๆเช่น
ใช่บ้านเรามี
อา
พม่าแหกคุกสาวกระทืบหอ
อ๋อ
กล้วยนมสาวกล้วยร้อยหวีกล้วยเล็บตีนกล้วยลิ้นจระเข้
ครับ
อืม
กล้วยเทพนมต่างๆพวกนี้แล้วก็แถวหลังไปก็จะเป็นในส่วนของกล้วยทานได้อย่างเช่นกล้วยนาคกล้วยหักมุกกล้วย
โอ้โฮ
อืม
งาช้างกล้วยหินกล้วย
อ่า กล้วยหอมกล้วยอะไรอ่า
หอมทองต่างๆกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์ต่างๆพวกนี้ก็จะเป็น
อ่า ก็เขากำลังสร้างนะ
กล้วยที่เราอาจจะนำพวกใบของเขาแล้วก็กาบนะครับมาทำเป็นสายพันธุ์ต่างๆก็ทั้งหมดไว้ถ่ายทำ
ใช่ ครับ
อันนี้คือเตรียม
ก็ไม่ใช่เรื่องว่วยๆต่อไป
ความพร้อมไว้แล้วก็รอที่จะเปิดใช่ไหมคะอ๋อ
ครับใช่ครับเรา
อืม
อาคารสองหลังใหญ่นี้ก็จะเป็นอาคารศูนย์การเรียนรู้
ครับ
วิทยาศาสตร์และภูมิปัญญานะครับที่เราทำขึ้นมาไว้ให้บริการสำหรับโรงเรียนต่างๆที่จะพาน้องๆนักเรียนนักศึกษาครับมาเข้าค่ายมาทำกิจกรรมอยู่ที่นี่ห้องที่หนึ่งเป็นห้องภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนำต้นจากมาหนึ่งต้นนะครับมาทำการวิจัยก็ได้ออกมาหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับว่า
ครับ
ต้นจากต้นสามารถจะวิจัยแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้าง
อืม อืม
ห้องต่อมาก็เป็นห้องดาราศาสตร์นะครับด้านในก็คล้ายๆท้องฟ้าจำลองให้น้องเข้าไปศึกษาเรื่องของดวงดาวต่างๆ
นี่ ค่ะ
เป็นกล้องดูดาวใหญ่มาก
อืมอืม
ต่อมาก็จะเป็นห้องวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
ให้น้องๆได้มาทำแลบแล้วก็ทำการทดลองดูในส่วนของได้
อ่า
อืมมันก็จะ
ทำการทดลองแล้วก็ทดลองสตาร์ท
ก่อนจะเปิด
ก็มี
ต่างๆต่อมาก็เป็นห้องที่เราเก็บ รวบรวมนะครับที่เมื่อก่อนเราเคยจัดนิทรรศการต่างๆครับที่อยู่
ครับ
อ๋อ
ในเครือข่ายอวสทนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีประวัติต่างๆครับตั้งแต่พระองค์ท่านเริ่มก่อตั้งการนี้ขึ้นมานะครับเป็นแนวพระราชดำริที่ทั้งในหลวงรเก้านะครับให้แนวทางไว้แล้วพระเทพก็ต่อยอดห้องต่อมาก็จะเป็นห้องพืชพิฆาตแสดงให้ได้ทราบว่ามีพืชสายพันธุ์ไหนบ้างที่สามารถจะจับแมลงกินเป็นอาหารได้
อืม
โรงเรียนต่างๆตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับนิสิตศึกษาก็จะทางโรงเรียนติดต่อเข้ามาครับแล้วก็แจ้งจำนวนแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะใช้บริการสถานไหนบ้าง
ครับ อืม ครับ อ่าครับ
ก็จะเป็นการที่จะเปิดให้เฉพาะโรงเรียนที่จองเข้ามานะครับจะไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปได้เข้าไปชมก็จะ
อ่า
ดีอากาศดีนะคะ
มีเจ้าหน้าที่มีวิทยากรประจำอยู่ทุกฐาน
อืม
ครับให้ความรู้อยู่ครับ
เรือน
ขวามือก็จะเป็นโรงเรือนทั้งหมด7โรงเรือนนะครับ
นี่ไง โอ้
รวมด้านล่างจะเป็น8โรงเรือนนะครับที่เราก่อสร้างอยู่
เยอะไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ
เราก็จะรวบรวมสายพันธุ์ไม้สายพันธุ์ต่างๆนำมาปลูกแสดงให้ได้เข้าไปศึกษาว่าในแต่ละภูมิภาคนะครับมีพันธุ์ไม้สายพันธุ์ไหนบ้างนะครับโรงเรือนที่หนึ่งก็จะเป็นโรงเรือนไม้เมืองหนาวนะครับอุณหภูมิไม่ได้อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
20-21 องศาครับก็ต้องเปิดแอร์เลี้ยงไว้ทั้งวันทั้งคืน
อืม ค่ะ
ประมาณก่อนสิ้นเดือนนี้ครับเดี๋ยวท่านพระก็จะเสด็จมา
อืม
ดูงานที่นี่
อ๋อ
ครับ
กับพระสหาย
เหรอคะ
อ่า เด็กๆน่าจะชอบไหมครับ เขากวางเขียว ค่ารถนั่งชมคนละ25 บาทนะ มหาลัยวลัยลักษณ์ โอ้โห สวยงามอะไรแบบเนี้ย นี่ เห็นไหมครับ หัวโตหรือแส้ม้าเนี่ยฮะ นี่ ว่านหางจระเข้ จะเป็นแบบไหนกันล่ะเนี่ย โอ้โห ส้มเช้า นี่ก็เป็นประเภทว่านหางจระเข้นะ แต่มันคนละสายพันธุ์กับที่เราเห็นทั่วไปนะ เห็นไหม ยูโพเบีย
ต้น300,000
โอ้ 300,000
300,000 เป็นรถราคา
ถ้าเป็นมูลค่าตอนนี้ก็น่าจะหลักล้านครับ
หลักล้านได้
โอ้หลักล้านแล้วนะครับต้นแบบเนี้ย
เป็นต้นกับใบเฉยๆ
ครับเขาก็คือตอนนี้ก็คือมีตัวลำต้น
ที่กองหินเนี่ย หายาก ครับ
ที่จะมีกิ่งยื่นออกมาแล้วก็ถ้าดูก็จะเหมือนใน หนังฝรั่งที่เป็นสโนไวท์แบบนี้ที่เป็นป่าที่ว่าเป็นป่าที่สโนไวท์เข้าไปอยู่ครับเป็นอยู่คล้ายๆเหมือนเป็นรูปคนนะครับแล้วก็ทางฝั่งยุโรปแล้วก็ทางฝั่งอาหรับเขาก็จะปลูกเยอะนะครับเพราะว่าเขานำผลของเขาทำมาเป็นน้ำมันมะกอก
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็เป็นพืชที่อยู่ในพื้นที่แห้งแล้งที่เขาสามารถทนแล้งได้หลายๆวันแล้วก็อายุก็จะยืน
ครับ
แต่ละต้นก็บางต้นก็มีอายุถึง400-500 ปี600 ปีก็มีถ้าเหมือนต้นสวนนงนุช
อืม
เดี๋ยวหน่อยสิ
ต้นนั้นก็ต้นใหญ่
ครับ
ราคาหลายล้านโรงเรือน โรงกระบอกเพชรนะครับที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ตอนนี้
อ๋อครับ
ด้วยค่าก่อสร้างที่เกือบ10 ล้านบาท
ครับ
ก็เป็นทางสวนนงนุชพัทยาเป็นคนเข้ามาดูแลเรื่องการออกแบบแล้วก็จัดสวนให้เราทางด้านขวามือที่เราก่อสร้างอยู่ก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ชาติพันธุ์มานี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนสมุนไพรที่เราทำขึ้นมาในพื้นที่ทั้งหมด10
ครับ
ไร่ครับก็จะมีสมุนไพรทั้งหมด200 กว่าชนิดขวามือแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นพื้นที่ป่าครับเป็นป่าพื้นที่ที่เราตั้งของต้นไม้ตอนนี้
ครับ
ก็จะเป็นผืนป่าเนื้อที่ทั้งหมด70 ไร่ครับ
อืม
พอประกาศ
เราก็เข้ามาทำการฟื้นฟูนะครับทำบันทึกต้นไม้ต้นสำคัญสำคัญไว้หมดแล้วนะครับ
ทำได้
ครับ
เพื่ออนุรักษ์ไว้ซึ่งพันธุ์พืชและสัตว์ไว้เพื่อการศึกษาตามแนวพระราชดำริทางด้านซ้ายมือครับพื้นที่ด้านหอชมฟ้านะครับแนวรั้วล้อมรอบพื้นที่ป่าเนื้อที่เกือบ30
ค่ะ
ไร่ครับ
อ๋อใช่
แล้วก็ทำแนวรั้วล้อมรอบเป็นวงกลมครับ
30 ไร่
แล้วก็ด้านในก็จะ มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอยู่ด้านในที่เป็น
อืม
ความยาวก็ถ้าเดินเป็นวงกลมวงใหญ่ครับก็จะอยู่ที่เกือบประมาณเกือบ2 กิโลครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่เพาะพันธุ์สัตว์ป่าครับก็จะมีเก้ง2
ครับ
ตัวครับ
ครับ
ค่ะ
มีคาปิบาร่า6 ตัวมีเนื้อทราย
อ่า
อ๋อ
20 ตัวครับ
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองสายพันธุ์อื่นครับที่เราก็
ที่เรา
จะสั่งซื้อนำมาปล่อยเลี้ยงไว้ภายในพื้นที่
จะ เข้ามา อันนี้สวนยางของชาวบ้านเหรอคะ
ที่สวนยางของมหาลัยครับแล้วก็ตอนหลัง เราก็ทำถนนเส้นนี้ขึ้นมาครับแบ่งกันระหว่างฝั่งด้านขวาจะเป็นพื้นที่ของสมาร์ทฟาร์มคนดูแลพื้นที่
อืม
อืม
แล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นพื้นที่ของอุทยานพฤกษศาสตร์
อืม
เราก็เปลี่ยนจากสวนยางครับกลับมาเป็นสวนป่าก็ฝั่งนี้ก็ สวนยางเราก็ให้ชาวบ้านนะครับที่เคยแต่ว่าเราจะไม่ให้เจ้าของเดิมนะครับ
ครับ
เราจะทำเป็นการจับฉลากแล้วก็ เป็นการสัมปทานครับให้ชาวบ้านเข้ามาสัมปทานตัดเมื่อเขาไม่สามารถจะกรีดได้แล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะเอาต้นยางลงแล้วก็ทำเป็นแปลงเกษตรแปลงวิจัยต่างๆต่อไป
ครับครับ
ก็จะเป็นสวนยางที่มีประมาณเกือบ40,000ต้นนะครับก็เริ่มจะมีนกสายพันธุ์ต่างๆที่เป็นนกที่อยู่ในพื้นที่ของมหาลัยที่นี่เป็นนกที่อยู่ในพื้นที่ที่นี่เลยครับก็รวมๆแล้วก็เกือบ100สายพันธุ์เหมือนกัน
ครับ ยางนานี่ไง
ต้นยางนาต้นนี้ก็อายุประมาณ50 ปีขึ้นครับ
ครับ
ด้านหน้า
อืม
ก็อายุ100 กว่าปีครับมีความสมบูรณ์สวยงามที่สุดบริเวณโคนต้นอยู่ที่4คนโอบนะครับ ด้านใต้ครับบริเวณด้านล่างของต้นยางนาต้นนี้ครับก็จะมีโบราณสถานอยู่ด้วยครับ ที่เราเข้าไปค้นพบก็จะเป็นซากปรักหักพังที่เป็นสีแดงเป็นคล้ายๆกับ
อืม
ประกอบพิธีของทางศาสนาพราหมณ์ครับไม่มีใครกล้าตัดครับต้นไม้ต้นนี้เพราะว่าต้นใหญ่ๆจริงๆมันมีหลายต้นครับแต่ตอนนั้นที่ชาวบ้านเข้ามาอยู่เขาก็ตัดเราจะมีแนวรั้วแบบนี้ครับมีแนวรั้วมีแนวคูนาคนลาดตระเวนดูไว้ดู
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปล่าสัตว์ของเราพื้นที่ 1,350 ไร่ครับเมื่อก่อนเคยเป็นแค่สวนพืชศาสตร์เล็กๆนะครับนี้ครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรือนหม้อข้าวหม้อแกงลิงครับ
ครับ อ๋อ
เป็นพืชสายพันธุ์โบราณพืชกินแมลง
อา
เป็นต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่เราก็รวบรวมนำปลูกใส่ไว้ภายในโรงเรือนหลังนี้ทั้งหมด
ครับ อ๋อ
21 สายพันธุ์ก็จะมีทั้งสายพันธุ์ของไทยของต่างประเทศก็ที่สำคัญครับเราก็มีสายพันธุ์ใหม่ของโลกนะครับมีชื่อว่าเสือพลก็นำมาจัดแสดงที่นี่เป็นที่แรกนะครับเนื่องจากว่าทางอาจารย์พจมานท่านก็เป็นคนค้นพบแล้วก็แจ้งในระบบทะเบียนเข้าไปว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ของโลกที่ยังไม่เคยมีการได้จด
ครับ อืม
ด้านหน้านะครับก็จะเป็นสายพันธุ์ของไทยทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่าเสือต่างๆก็จะมีตัวเสือพลนะครับที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ของโลกด้านหลังก็จะเป็นสายพันธุ์ของต่างประเทศนะครับที่เราก็ สั่งซื้อเข้ามาแล้วก็นำมาปลูกแสดงไว้ให้เห็นนะครับของไทยก็จะเป็นมะข้าวมะแกงลิงนะครับที่มีรูปร่างแล้วก็เป็นกระเปาะเล็กๆนะครับแต่ถ้าเป็นของต่างประเทศนะครับก็จะมีลักษณะมีกระเปาะที่ใหญ่กว่า
อืม
สีสันต่างๆก็จะสวยงามกว่า
กระเป๋าใหญ่
เดี๋ยวนะเออ
ครับก็จะจริงๆก็จะเป็นลำโพงขึ้นมาสูงๆเลยครับ
นี่เป็นกับหญ้าเลยนะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้คือเขาก็ด้อยครับเพราะว่าตอนที่
ทำเป็ดอ๋อมันก็รูปทรงทำเป็ดอะนะ
ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยก็อีกหนึ่งสายพันธุ์
อ๋อ
นี่กาบหอยแครง
ก็จะมีชื่อว่าตัวกาบหอยแครงเป็นสายพันธุ์เดียวที่เขาสามารถจะกินแมลงได้จริงก็จะบริเวณเนี่ยพวกนี้ก็มะข้าวแกงลิงพวกนี้เขาจะเป็นพืชที่เขาจะมีตัวลำต้นแล้วก็มีใบออกมาครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆออกมาเป็นสายเป็นเส้น
ครับ
แล้วก็ตัวสายตอนนี้ครับก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นมาเป็นกระเปาะกระเปาะแล้วก็กลายเป็นพวกมะข้าวมะแกงลิงพวกนี้นะครับอยู่ในส่วนหนึ่งของใบของเขานะครับ
อาครับ ครับ
ใบไหนที่ว่าออกมาก่อนครับมีอายุเยอะก็จะ มีมะข้าวมะแกงลิงก่อน
ครับ
แล้วก็เมื่อเขาแห้งเหี่ยวแล้วนะครับหมดสภาพเขาก็จะบริเวณขั้วจุดนี้แล้วก็หล่น
หมด อ่า
อ๋อ
แล้วก็ใบใหม่ที่แตกออกมาก็จะ
เป็น
เป็นสายเป็นกระเปาะใหม่
อ้าวอ้าวมันขึ้นที่ปลายเลยเหรอคะ
อ๋อเนี่ย
ใช่ครับ
อา
มันม้วน
ใบเก่าก็จะหมดไปแล้วก็ใบใหม่ก็จะทำมะข้าวมะแกงลิงออกมา
ครับ
ก็จะเป็นมะข้าวมะแกงลิงก็จะเป็นพืชที่อยู่ในวงตระกูลของ
อืม
พวกกล้วยไม้นะครับ
ครับ
ต้นไม้ใช่ไหมคะอ๋อมันอยู่ที่ปลายเหรอคะ
กินแมลงกินแมลง
โอเคกัน
เขาก็ทำหน้าที่ครับก็คือว่าทำหน้าที่พิเศษเขาก็คือว่าช่วงที่เขาอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารหรือว่าในพื้นที่ที่ในพื้นที่ป่าช่วงหน้าแล้งครับ พวกล่าเขาไม่สามารถจะหากินอาหารได้เขาก็จะใช้หม้อข้าวหม้อแกงลิงพวกนี้ครับมาเป็นตัวที่ใช้เป็นน้ำหวานมากมีกลิ่นออกมาบ้างครับก็หลอกล่อให้พวกยุงแมลงมุมก็จะมาเกาะบนฝักป่ามากินน้ำหวานแล้วก็ตกลงไปด้านใน
อืม อืม
ทีนี้ตัวที่ไม่แข็งแรงหรือว่าตัวที่ไม่สามารถจะปีนขึ้นมาได้ครับด้านในก็จะมีน้ำนะครับที่เขาผลิตออกมาประมาณอยู่ที่เศษ1/4ก็จะเป็นน้ำที่คล้ายๆกับน้ำย่อยในกระเพาะของเราเนี่ย
อืม อ๋อ
ก็เมื่อเวลาพวกมดแล้วก็แมลงจมน้ำตายปุ๊บก็จะค่อยๆย่อยสลาย
อืม
แล้วก็ดูดพวกสารอาหารต่างๆครับดูดกลับขึ้นมาแล้วก็มา
ใช่กับ
อืม
ปรุงอาหารทางใบ
อ้าว
นำไปใช้เลี้ยงต้น
ครับ
โอเค ปรุงอาหารไทย
อือ
ก็จะ พวกฝาพวกนี้ครับ
อืม
ก็จะทำหน้าที่แค่ไว้ป้องกันน้ำฝน
ครับ
ทีนี้แนบแบบนี้
อ๋อ
อ๋อ
เป็นตัวที่ยังฝายังไม่เปิดครับ
นี่เขากิน
อา
ทีนี้ บางคนไปเจอในต้นเดียวกันเขาจะมีต้นที่ตัวที่ฝาเปิดขึ้นมาแล้ว
อืมอืมค่ะ
ทีนี้เขาจะเข้าใจผิดคิดว่าเวลามดแมลงเข้าไปแล้วเขาจะปิดฝา
อืม
งับเข้ามาจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
พวกนี้ก็จะแค่หลอกล่อให้เขาตกไปเพื่อให้เขาจมน้ำตายแค่นั้น
อืมครับ
ตัวนี้ฝายังไม่ได้เปิดขึ้นมา
ตอนนี้
แต่ถ้าตัวเดียวที่สามารถจะงับกินแมลงได้เลยก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะเป็น หมอข้าวหมอแกงลิงอีกตัวที่ จะตอนนี้เรานำไปเลี้ยงไว้ที่ในโรงเรือนครับเพราะว่าเขาตายหมดเลยครับ
อา
อ๋อค่ะ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือว่าอยู่นี่จะมีเต็มหมดเลยแต่ว่าตอนหลังเด็กๆอยาก
ครับ
แล้วนี่มันมีท่า
จะเห็น ว่าเขา
อืม
จะงับกินอะไรยังไงก็จะเอา
ค่ะนิ้ว
อืม
ก้อนหินบ้างไม้บ้างนิ้วบ้างไปแหย่
อืม เราเห็นไหม
คือในการที่เขาจะงับต้นไม้แต่ละครั้ง
เราเคยเห็น
อา
ครับ
ใน
ในการที่เขาจะ
สารคดีอะไรพวกนี้เราเคยเห็น
อา
งับแมลงแต่ละครั้งเขาใช้พลังงานเยอะ
ใช
ทีนี้
อ๋อ
่
ประมาณเขางับโดยที่ไม่มีแมลงเข้าไปประมาณสักครั้งหรือสองครั้งเนี่ยไม่มีมดหรือแมลงเข้าไปเขาจะตาย
อืม
อ๋อ
เวลามดตัวใหญ่แมลงตัวใหญ่ไปโดนเขาก็จะจับได้เขาก็จะค่อยๆงับเข้ามาแล้วก็จับไว้กิน
ค่ะ เออ
แค่นั้น
ค่ะ
ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ทางภาคใต้ท่านจะเคยเห็นว่านำพวกข้าวเหนียวมากรอกใส่เข้าไปแล้วก็
ใช่ๆ นี่ใช่ไหมคะ
นำน้ำกะทิใส่เข้าไปแล้วก็ไปนึ่ง
ใช่มีน้องค่ะน้องที่รู้จักอะเขาปลูกเขาเลี้ยงเหมือนกันค่ะ
จะเป็นสายพันธุ์นี้สายพันธุ์เดียวที่สามารถจะกินได้เพราะถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นไม่แนะนำเพราะว่า
อันนี้ใช่ไหมคะ เออที่น้องตั๊ก
บางตัวครับเขาก็จะมีวุ้นที่อยู่ด้านในครับ
อ๋อ
เหรอ
น้ำย่อยครับเขาจะเป็นยางเหนียวๆคล้ายๆกับพวกยางบอลพวกนี้
ไม่ใช่ อา ค่ะนี่จะ
ถ้าเราไปสัมผัสหรือไปโดนก็จะรู้สึกคัน
อืม พันธุ์นี้พันธุ์เดียวที่กินได้
ครับใช่ครับ
ชื่อว่า
เขียวๆ
เพราะเขาจะหนึ่งคือผิวของเขาจะเป็นมันๆลื่นๆ
อ๋อ
อืม
แล้วทีนี้
มีน้ำเลยเนี่ย
เขาก็จะไม่ค่อยมีเส้นขนอะไรต่างๆครับทีนี้น้ำด้านในก็จะคล้ายๆกับเหมือนน้ำเปล่าจริง
อ๋อ อือฮึ
น้องตั๊กมันไม่
ๆทีนี้ก็เลยเราก็ตัดไปแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดเนี่ยจะมีแมลงเข้าไปอยู่ด้านใน
อาค่ะ ใช่เพราะน้องเขาเลี้ยงค่ะนั่นไงมาเลย
ตอนนี้ นี่แมลง
ใช่
มีน้ำด้วย
อ๋อ
เออ
เราเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะ
แล้วก็ทีนี้แนะนำนะครับว่าเวลาเราไปเดินเจอในพื้นที่ป่า
มัน จะออกมาทางนี้
อืม
พยายามอย่าไปเทน้ำเขาออกบางคนไปเห็นปุ๊บ
อา ครับ
คิดว่าน้ำเข้าไปอยู่นะครับก็เลยเทออก
หิวน้ำหิวน้ำคงจะหิว
อืม
แต่เทเขาออกทีนี้จะทำให้
น้ำคงจะหิวน้ำ
เวลามดแมลงตกไปเขาก็จะไม่สามารถย่อยสลายได้
ใช่ เหมือนเราไปตัดที่ทำอาหารทำอะไรได้อาหารของเขาไปนะ
อะไร ถ้าเป็นพวกตัว
อย่างนั้นนะ
กระป๋องแก่ๆพวกนี้ครับ
ค่ะ
ก็พอเราไปนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็จะลอกเปลือกออกแล้วก็กินแต่ข้าวเหนียวด้านในแต่ถ้าเป็นตัว
อืม
อ๋อ
อ่อนพวกนี้ครับก็คือสามารถจะทานได้ทั้งอันเลย
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ทานได้ดิบหรือสุก
อืม
ก็คือนึ่งสุกแล้วครับนึ่งข้าวเหนียวสุกแล้วใช่ครับ
นึ่งต้องนึ่งอ๋อ
เราได้ความรู้นะเนี่ย
แต่ว่า เราก็คือสามารถจะกัดเคี้ยวได้เลย
ก็สงสัยว่าทำไมน้องตั๊กมันเอาข้าวเหนียวไปใส่แล้วมันกินได้อะ
ยาก
ผมเพิ่งรู้นะว่าออกดอกจากเนี้ย
แล้วก็การผสมเกสรการขยายพันธุ์ของเขาเขาจะมีช่อดอกมา
เพิ่งรู้นะ อ๋อนี่
อ๋อนี่ไง
แล้วก็จะใช้พวกแมลงพวกนี้ครับเข้ามาเอาเกสรตัวผู้มาผสม
อ๋อ
ดอกอันนี้แห้งแล้วนะ
ก็จะมีเป็นเมล็ดตกมาที่พื้นถ้าไปเจอในพื้นที่ป่าเขาก็จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นหย่อม
อ๋อ
ค่ะไอ้ช่อดอกนี้มันดอกสีอะไรหรือว่าสีม่วง
อืม
ครับเป็นช่อดอกเดี๋ยว
แล้วมันสีอะไรเอ่ยแบบ
ก็จะมีทั้งสีแดงสีม่วง
อ๋อแต่ว่านี่คือมันแห้งแล้วเนาะ
อันนี้แห้งแล้วครับใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็คือ
อยู่ต้นไม้แหละ
ของพื้นที่ของประเทศไทยครับจะมีอยู่เป็นหลายร้อยสายพันธุ์แต่ตอนหลังสูญพันธุ์ไปเยอะแล้วเหมือนกัน
อืม
เนื่องจากว่าสภาพอากาศโลกที่ร้อนขึ้นแล้วก็การที่เราใช้พวกสารเคมีต่างๆพวกนี้ครับก็เลยทำให้พวกเมล็ดแตกออกมาก็ฝ่อหมดเลยครับก็ไม่สามารถจะขยายพันธุ์ได้ทีนี้เราก็ใช้คือการเพาะเนื้อเยื่อขึ้นมา
ครับ เริ่มหายากแล้วนะ ไม่ค่อยจะเห็นแล้วเนี่ย
ก็ น่าจะเลี้ยงยาก
ต้องอยู่ในป่าลึกจริงๆนะ
ก็คือเนี่ยเราต้องทำเป็นโรงเรือน
ใช่
เพราะบางคนซื้อตามตลาดซื้อตาม งานต่างๆไปปลูกที่บ้านแล้วไปอยู่ใต้ต้นไม้ไปอยู่ใต้ร่มไม้อยู่ใต้ชายคา
ครับ
แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นก็จริงแต่ว่า
อืม
ก็ไม่สามารถจะเลี้ยงเขาได้เพราะว่าความชื้นอุณหภูมิต่างๆไม่ได้ต่างที่เราต้อง
นี่เขาเพาะเนื้อเยื่อนะ
นำมาไอ้จานรองกระถางมารองไว้นะครับแล้วก็เลี้ยงน้ำหล่อไว้เพราะเขาจะอยู่ในพื้นที่ที่ มีทั้ง เขตเป็นเขตร้อนชื้นนะครับ ร้อนอากาศ เนี่ยเราก็เลยต้องทำโรงเรือนแล้วก็อยู่ใต้ ร่มไม้มีแสลม อยู่กลางแดดจัดไปก็ไม่ได้อยู่ที่ร่มมากไปก็ไม่ได้
นะไอ้
ถ้าช่วงหน้าร้อนเราก็จะเปิดเช้าเย็นครั้งละประมาณ 30-45 นาที โรงเรือนด้วย นั้นเลย
อ๋อ
ค่ะใช่ใช่
ที่แห้งๆนี่เป็นของมาเลเซีย
ใช่แห้งแล้ว
ของไม้เสียบเหมือนกันแต่เป็นแบบต้นต้มแต่ตัวสายพันธุ์นู้นก็จะเป็นแบบยาว
อือฮึ
อ๋อ
ๆแบบนี้ก็จะยาวๆเหมือนกัน
ที่มาเลเซียเหมือนกัน
อ่าเนี่ย
สีเขียว
บ้านไหนก็ร่างสแลม
คนที่เขาชอบเนี่ยเขาชอบจริงๆอะไรเนี่ย
ไปกระจายข่าว เผื่อเพื่อนๆอยากมาก็คือ
เขาเพาะ
เลยมากันเลย
แล้วก็จะมีโรงเรือนเป็นโรงเรือนอะไรผลไม้
น้อง เขาเพาะเนื้อเยื่อนะส่วนมาก
ค่ะเพราะนี้
ก็จะเป็นโรงเรือนทั้งหมด 10 โรงเรือน
10โรงเรียนนะ อืม
แล้วโรงเรือนหลังใหญ่นี่ก็จะเป็นโรงเรือนที่รวบรวมสายพันธุ์ขึ้น ของไทยนะครับหม้อก็จะเล็กนะครับขนด้านข้างนี่จะสั้น
อืม ครับ
ถ้าเป็นของต่างประเทศก็จะหม้อใหญ่ขนยาวครับ
อืมครับ
อืม
นี่พันธุ์ผสม
เนี่ยด้านหน้าจะเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่พื้นถิ่นภาคใต้บ้านเราเลยก็จะเจอเยอะเมื่อก่อนตามสวนยางสวนปาล์ม
อ๋อ
แต่ตอนหลังก็เมื่อเราที่สารเคมีเยอะครับก็ทำให้ เขาก็จะตายหมดเลย
อืมพามาชม
ถ้าเป็นที่ต่างประเทศอะถ้าเป็นของต่างประเทศตอนนี้ก็มีสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา มีสายพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น บ้านเรา
เรือนหม้อข้าวหม้อแกง
คือว่าการที่เขาผสมช่อดอกบางครั้ง
รถพาชม
พวกแมลงต่างๆก็จะเอาเกสรจากต้นอื่นมา
อ๋อ
ผสม
ค่ะ
แล้วไปทำเป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา หรือว่าสู่สภาพหลากหลายของม่วงนะครับ
ค่ะมาแน่นอนค่ะ
ก็ขอที่เรามาที่อีกครั้งทางเราก็ยินดีให้บริการ
<chuckles> ค่ะมาแน่นอน เดี๋ยวจะไปกระจายข่าว <chuckles>
เริ่มเข้ามาเข้าค่าย เข้ามาชมในนี้ ในสวน
ว่าไอ้สองคนนี้ไม่ได้ขึ้นด้วย
ก็สามารถจะย้ายเข้าไปกลางลูกนี้ได้
ทางนู้นใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ไปไหมเธอ
ใช่ใต้ต้นยางนาต้นนะครับ
ค่ะ ไปทางไหนไป
เนี่ยเดี๋ยวเข้าทางนี้
อ๋อโอเค
มีทาง
ไปไหมเธอ คืนที่สองของเรา
โดยเฉพาะหัวหน้ากลุ่มนะครับ กลุ่มไหนนั่งหลังสุดเราจะให้หัวหน้ากลุ่มออกมาเต้นปีกฮะประเดี๋ยว
ลุ้นกันคืนนี้เราจะมีมดหรือเปล่ามาส่งถึงที่แล้วเอาขอบคุณนะ